กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายณรงค์เดช อุฬารกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมได้ศึกษาแนวนโยบายด้านการเกษตรที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาเป็นนโยบาย3ย่อหน้า15บรรทัดเอกสาร14หน้ามีคำว่าเกษตรกรอยู่6คำรัฐบาลเขียนว่ารัฐบาลจะสร้างรายได้ในภาคการเกษตรโดยใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เป็นการพูดปากเปล่าไม่มีวิธีการไม่มีเป้าหมายไม่มีกลุ่มเป้าหมาย ไม่มีตัวชี้วัด ท่านกล่าวไว้หลายที่ในคำแถลงนโยบายเรื่องการสนับสนุนเทคโนโลยี แต่ไม่มีที่ไหนเลยที่ท่านพูดว่าจะเอาเงินงบประมาณมาจากไหนจะใช้เงินเท่าไหร่ ที่ท่านพูดว่าจะเพิ่มรายได้ภาคการเกษตร3เท่าใน4ปี ท่านใช้หาความนิยมหาเสียงในช่วงการเลือกตั้ง กับเหลือเพียง ทำให้รายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญภายในระยะเวลา4ปี โดยท่านไม่บอกว่าในแต่ละปีจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ท่านประธานครับ ผมเห็นปัญหาอย่างน้อย2ปัญหาผมมี3ทางออก ปัญหาแรก นโยบายฉบับนี้ผมไม่เห็นถึงความทุ่มเทของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาเร่งด่วนหรือเข้าใจโครงสร้างที่บิดเบี้ยวของภาคการเกษตร เพราะผมขอเริ่มจากเรื่องหมูกล่องหรือหมูเถื่อนที่ถูกลักลอบนำเข้าประเทศไทย ที่อาจมีปริมาณมากถึง 20% ของเนื้อหมูที่อยู่ในตลาด กำลังทำร้ายผู้เลี้ยงสุกร รัฐปล่อยปละละเลยให้มีการนำเข้าหมูอย่างผิดกฎหมายทุกวันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูต้องเป็นผู้ชี้เบาะแสและนำจับหมูเถื่อนด้วยตัวเอง ท่านประธานครับวันก่อนผมเห็นข่าวท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ ประกาศสงคราม กับหมูเถื่อน ท่านให้ข่าวว่ามีการบังคับใช้กฎหมายแล้ว238คดีมีของกลาง 1,142 ตันมูลค่ารวม190ล้านบาท ท่านประธานครับเมื่อเทียบกับมูลค่าหมูเถื่อนที่ถูกนำเข้ามาในปี 2565 ที่มีมูลค่าสูงถึง 16,000 ล้านบาท สะท้อนถึงความด้อยประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาในการจัดการปัญหาหมูเถื่อน ท่านประธานครับในขณะที่เกษตรกรในประเทศขายหมูได้เพียงกิโลกรัมละ60 บาท เกษตรกรจากต่างประเทศสามารถส่งหมูข้ามน้ำข้ามทะเลใส่ตู้เย็นมาขายในบ้านเราได้ในราคาเพียงกิโลกรัมละ30 บาท ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา เกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ต้องพบปัญหาราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์แพงขึ้นอย่างมากครับ กากถั่วเหลืองแพงขึ้น 60% ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แพงขึ้น 29% ข้าวสาลีแพงขึ้น 25% ปลายข้าวและมันเส้นแพงขึ้น 29% 2 ปีที่ผ่านมา ราคาอาหารหมูแพงขึ้น 22% ในขณะที่ราคาสุกรเท่าเดิม เกษตรกรถูกซ้ำเติม ด้วยปัญหาการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกันในสุกร ทำให้ผู้เลี้ยงหมูรายย่อยต้องหันไปทำอาชีพอื่น ท่านประธานครับปัญหามังคุดล้นตลาด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มีการรายงานผลพยากรณ์ผลผลิตมังคุดปี 2566 ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ว่าผลผลิตมังคุดจะมากขึ้นบอกด้วยซ้ำว่าจะมากขึ้นทางภาคใต้ แต่ก็ไม่มีใครเตรียมการรับมือครับปล่อยให้มังคุดล้นตลาดจนเหลือกิโลกรัมละ5 บาทจากต้นทุนการผลิตกิโลกรัมละ20 บาท ปัญหามะพร้าวราคาตกต่ำ ประเทศไทยมีการนำเข้ามะพร้าวแกง เพื่อทดแทนผลผลิตมะพร้าวที่เสียหายจากโรคและแมลงระบาดในปี 2560 เพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมแปรรูปหลายปีที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรได้ปลูกมะพร้าวขึ้นมาทดแทนจนผลผลิตกลับมาเท่าเดิมสามารถผลิตมะพร้าวได้ถึง 70% ของความต้องการในตลาดในแต่ละปีทำให้เหลือความต้องการเพียงนำเข้ามะพร้าวเพียง 30% ท่านประธานครับทั้งที่มะพร้าวไม่เพียงพอต่อการแปรรูปแต่มะพร้าวกลับมีราคาตกต่ำเพราะหน่วยงานภาครัฐปล่อยปละละเลย ให้มีการนำเข้ามะพร้าวในช่วงเดียวกันกับที่ผลผลิตมะพร้าวในประเทศออกสู่ตลาด กดดันราคามะพร้าวทำให้เกษตรกรขายมะพร้าวได้เพียงผลละ7 บาทจากที่เคยขายได้ในราคาผลละ16 บาท เหลือกำไรเพียงผลละ50 สตางค์วันนี้เกษตรกรที่ทำสวนมะพร้าวเหลือเงินจากการทำสวนมะพร้าวเพียงไร่ละ500 บาทต่อปี ปัญหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หน่วยงานภาครัฐก็รู้เพราะมีข้อมูล แต่ปล่อยไว้จนเป็นปัญหา หนำซ้ำยังเพิกเฉยจนเกษตรกรต้องเอามังคุดไปเทลงท้องถนน ปัญหาหมูเถื่อนเกษตรกรต้องชี้เบาะแสเองเจ้าหน้าที่รัฐถึงจะให้ความสนใจไปประกาศสงครามกับหมู ท่านจะชนะสงครามหมูนี้เมื่อไหร่ อย่างน้อยช่วยบอกเกษตรกรได้ไหมว่า ภายในปีนี้ราคาหมูจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ หรือราคาอาหารหมูจะลดลงเท่าไหร่ หรือท่านแก้ปัญหาเพื่อทำคอนเทนต์ เน้น engagement ไม่เน้นราคา เป็นไปได้อย่างไร ที่จะแก้ปัญหาสินค้าเกษตรราคาตกต่ำแต่ไม่พูดถึงโครงสร้างการผลิตที่บิดเบี้ยวปุ๋ยแพงอาหารสัตว์แพง จนเกษตรกรไม่สามารถแข่งขันได้ ท่านจะเพิ่ม ผลตอบแทนให้กับเกษตรกรได้อย่างไรถ้าไม่รื้อโครงสร้างต้นทุนการผลิต เช่นหมูของเราที่แพงกว่าที่อื่นถึง2เท่า ไม่ต้องประกาศสงครามกับหมูครับ ไปประกาศสงครามกับราคาปุ๋ย ไปประกาศสงครามกับราคาอาหารสัตว์ไปประกาศสงครามกับทุนผูกขาด ปัญหาที่2นโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายที่ทำเหมือนเดิมแต่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ ท่านแถลงว่าจะบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพ ใช้การบริหารจัดการแปลงเกษตรด้วยนวัตกรรมเกษตรแม่นยำ Precision Farming วิจัยพัฒนาพันธุ์เพื่อเพิ่มผลผลิตและเพิ่มมูลค่าผลตอบแทนต่อไร่ให้สูงขึ้น และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น ท่านประธานครับ สิ่งที่รัฐบาลเขียนเป็นสิ่งที่ประเทศไทยทำมาตลอด3ทศวรรษทั้งการสร้างเขื่อนขุดคลองขุดลอกเจาะบาดาลจัดรูปที่ดิน GAP ตั้งศูนย์วิจัยเปิดตลาดและแปรรูปเป็นสินค้าโอท็อป ท่านกล่าวว่าจะใช้นวัตกรรมเกษตรแม่นยำ เพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตเพิ่มผลตอบแทน ท่านประธานครับหลักการของเกษตรแม่นยำก็คือ เก็บข้อมูลแยกแยะวิเคราะห์ทำนายผลวางแผนดำเนินการและประเมินผลทุกวันนี้หน่วยงานภาครัฐ มีฐานข้อมูลของตัวเองทุ่มงบประมาณพัฒนาแอปพลิเคชันกระทรวงเกษตรกระทรวงเดียวมีแอปพลิเคชัน46 แอป กระทรวงเกษตรกระทรวงอุดมศึกษา NECTEC ร่วมมือกันพัฒนา AgriMap GISTDA เองก็มี GIS Agro ข้อมูลที่มีอยู่ยังไม่พอวิเคราะห์เหรอครับ นวัตกรรมเกษตรแม่นยำต่างจากสิ่งที่หลายหน่วยงานเช่นกรมพัฒนาที่ดินหรือกรมวิชาการเกษตรทำอยู่อย่างไร รัฐบาลจะลงทุนกับโดรนภาคการเกษตรและระบบ IoT เป็นมูลค่าเท่าไหร่ ประเทศไทยที่มีพื้นที่เกษตร138ล้านไร่กับพี่น้องเกษตรกร8ล้านครัวเรือน ท่านจะสนับสนุนเกษตรกรทำเกษตรแม่นยำกี่ไร่ ความคุ้มค่าของการเก็บข้อมูลรายแปลงอยู่ตรงไหนผลลัพธ์ที่ได้จะต่างกันอย่างไร เราไม่มีข้อมูลหรือข้อมูลไม่เคยถูกนำไปใช้ ท่านประธานครับเราเปลี่ยนรัฐบาลเราเปลี่ยนนายกแต่นโยบายภาคการเกษตรไม่เคยเปลี่ยนครับ ผลผลิตและผลตอบแทนไม่เพิ่มขึ้นสิ่งเดียวที่เพิ่มขึ้นคือภาระหนี้สิน จากนโยบายเข้าแทรกแซงประกันราคาสินค้าเกษตรในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรไทยต่ำสุดในรอบ 21 ปี ข้อมูลจาก USDA หรือกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาพบว่า เกษตรกรไทยไม่ปรับตัวเลยนับตั้งแต่ปี 2550 และถดถอยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลก 10 ปีที่ผ่านมา GDP ภาคการเกษตรของไทยหดตัวลงเรื่อยๆ ปัจจุบันเศรษฐกิจภาคการเกษตรมีมูลค่า 1.53 ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนเพียง 9.1% ของ GDP ท่านประธานครับ ผมขอเสนอ 3 ทางออก ทางออกแรก เราต้องจริงจังกับการใช้ Big Data การใช้ข้อมูลคือหัวใจสำคัญในการทำเกษตรสมัยใหม่ ศัตรูภาคการเกษตรไม่ใช่หนูหรือตั๊กแตนอีกต่อไป แต่เป็นการหลั่งไหลของสินค้าเกษตรที่ไร้พรมแดน เป็นปัจจัยเกื้อหนุนและอุปสรรคที่ส่งผลต่อราคาสินค้าเกษตร ทุกหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต้องบูรณาการฐานข้อมูลเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน เพื่อมอนิเตอร์ภาคการเกษตรทั้งระบบ เชื่อมโยงในรูปแบบ Open Data ที่ทุกคนสามารถนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจ ท่านประธานครับ ในปี 2563 ได้มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ NABC National Agricultural Big Data Center ขึ้นมา ปัจจุบัน NABC มีข้อมูลที่รวบรวมไว้ถึง 1,064 ชุดข้อมูล แต่น่าเสียดายที่เน้นเก็บข้อมูลเพื่อทำแดชบอร์ด ความเสียหายที่เกิดขึ้นในกรณีสุกรมังคุดและมะพร้าวล้วนมาจากการเพิกเฉยต่อข้อมูล ไม่มีการนำข้อมูลมาใช้ ท่านประธานครับที่เราตรวจเจอหมูเถื่อนจนนำไปสู่การจับกุม เนื่องจากมีคนพบข้อมูลของกรมศุลกากรว่าในปี 2565 มีการนำเข้าปลาจำนวนมากขึ้นผิดปกติถึง 16,600 ล้านบาทจาก 3 ประเทศที่ส่งออกหมู ถ้าหน่วยงานภาครัฐมีการแจ้งเตือนข้อมูลเหล่านี้แต่เนิ่นๆแล้วเข้าไปตรวจสอบตลาดสุกรคงไม่เสียหายมากมายขนาดนี้ ทางออกที่ 2 ต้องเพิ่มมูลค่าจากเทคโนโลยี สนับสนุนการเข้าถึงเทคโนโลยีสร้างความยั่งยืนในการทำ R&D เราไม่สามารถเพิ่มรายได้จากการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้อีกต่อไป GAP ต้องเป็นมาตรฐานทางการเกษตรขั้นต่ำครับ GMP GI เป็นการเพิ่มมูลค่าขั้นพื้นฐาน สินค้าการเกษตรที่จะแข่งขันได้ต้องเพิ่มมูลค่าจากการใช้เทคโนโลยี ท่านประธานครับปัจจุบันเราสามารถเพิ่มมูลค่าข้าวได้ถึง 10% โดยใช้เทคโนโลยีคลื่นความถี่วิทยุ UTDRF กำจัดแมลงและไข่แมลงในข้าวสาร ทำให้ข้าวสารสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นเพราะไม่มีไข่แมลงและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคเพราะไม่มีการใช้สารเคมีจึงไม่มีสารเคมีตกค้าง สามารถเข้าถึงตลาดผู้ที่สนใจด้านสุขภาพที่พร้อมจะจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับสินค้าที่ดีต่อสุขภาพ นี่ใช่ตลาดที่เหมาะสมที่นโยบายของรัฐบาลต้องการหรือเปล่าครับ ท่านประธานครับผมขอยกตัวอย่างอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือ STEP ซึ่งเป็นศูนย์ที่รวบรวมผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปรรูปผลผลิตและการวิจัยด้านการเกษตร เกษตรกรสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรที่มีไปให้สเต็ปช่วยแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีมูลค่าสูง ผ่านโรงงานต้นแบบที่ได้มาตรฐาน GMP เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบด้านอาหารและเครื่องดื่มเพื่อทดสอบตลาดก่อนลงทุนทำการผลิตจริงโดยเกษตรกรออกค่าใช้จ่ายเพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งสเต็ปรับผิดชอบโดยขอใช้สิทธิ์เป็นสิทธิ์ในการวิจัย ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานและมีเทคโนโลยีเสริม เพิ่มโอกาสในการเข้าสู่ตลาดใหม่ๆที่สามารถขายสินค้าได้ในราคาที่สูงขึ้น เช่นเดียวกันกับข้าวที่ผมได้กล่าวถึง แต่น่าเสียดายด้วยข้อจำกัดทางด้านงบประมาณทำให้ในแต่ละปีมีเกษตรกรเพียงไม่กี่ราย ที่สามารถเข้าถึงโครงการดังกล่าวได้การจัดหางบประมาณเพื่อสนับสนุนเกษตรกรและสนับสนุนการวิจัยจึงสำคัญ งบประมาณที่จะใช้ต้องไม่รอจากภาครัฐเพียงด้านเดียวต้องมีแหล่งงบประมาณที่ยั่งยืน ผมขอยกตัวอย่างทุเรียนซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการส่งออกและสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า 125,000 ล้านบาทในแต่ละปีสร้างผลตอบแทนสุทธิให้กับเกษตรกรถึง 94,000 ล้านบาท แต่การปลูกและการตลาดทุเรียนก็มีความเสี่ยงมากมาย หลายประการไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปลักษณะตลาดที่กระจุกตัวและอื่นๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยจึงควรลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาทุเรียนป้องกันความเสี่ยงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น และเพื่อเพิ่มมูลค่าของทุเรียนไทยในตลาดโลก ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว หากรัฐบาลกำหนดกรอบการลงทุนเพื่อการวิจัยและพัฒนาไม่น้อยกว่า 2% ของมูลค่าการส่งออกจะทำให้งบประมาณในการวิจัยทุเรียนมากถึง 2,500 ล้านบาทต่อปี นั่นจะทำให้เรามั่นใจว่า ทุเรียนไทยจะยังเป็นที่หนึ่งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยไปอีกนานท่านประธานครับเรายังสามารถใช้มาตรการนี้กับสินค้าประเภทอื่นๆได้เช่นยางพาราที่มีมูลค่าการส่งออกสูงถ้ามีโครงการวิจัยสนับสนุนให้เกษตรกรขายน้ำยาง ก็จะสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและมีมูลค่าสูงขึ้นได้เช่นทำถุงมือยางธรรมชาติซึ่งจะทำให้ราคาน้ำยางในพื้นที่สูงขึ้น ทางออกที่3ต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในภาคการเกษตร ในคำแถลงนี้ไม่ได้กล่าวถึงอนาคตของเกษตรกรไทยหรือการเกษตรของประเทศไทย ท่านจะบอกได้หรือไม่ว่าในอนาคตสินค้าเกษตรจะมีราคาที่สูงขึ้นให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นจนจูงใจให้คนกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรรมจะมีการใช้ที่ดินเพื่อทำการเกษตรมากขึ้น แรงงานในภาคการเกษตรจะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น และมีสวัสดิการหลังวัยเกษียณทั่วหน้า รับปากได้ไหมว่าเกษตรกรจะมีหนี้สินลดลง ท่านประธานครับอย่างที่ทราบสังคมไทยอยู่ในสังคมผู้สูงอายุครับปัจจุบันหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรมีอายุเฉลี่ย59 ปี 5 เดือนหนี้สินภาคการเกษตรพอกพูนไม่มีอนาคตว่าจะสามารถชำระหนี้ได้ มาตรการที่รัฐให้ก็เป็นเพียงการพักชำระหนี้เพื่อชะลอปัญหารอวันปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งเมื่อพ้นระยะเวลาพักชำระหนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าเกษตรกรจะยังอยู่ในวัยแรงงานที่สามารถกลับมาทำการเกษตรได้หรือเปล่า ที่ตลกร้ายก็คือวันนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกส.มีโครงการสินเชื่อแทนคุณวงเงิน 20,000 ล้านบาทให้ทายาทกู้ปิดหนี้จากรุ่นพ่อรุ่นแม่แก้ปัญหาผู้กู้สูงวัยโดยการส่งต่อหนี้สินให้คนรุ่นถัดไป ท่านประธานครับโครงการดังกล่าวกำลังแก้ปัญหาให้ใครแก้หนี้ให้เกษตรกรหรือแก้ปัญหา NPL ให้ธกส.ถ้าทายาทเกษตรกรมาทำไร่ทำสวนแทนพ่อแม่ พร้อมภาระหนี้สิน อนาคตของเขาจะอยู่ที่ไหนครับ เขาจะชำระหนี้ได้ไหมหรือเขาต้องรอโครงการสินเชื่อแทนคุณรอบต่อไป หนี้สินชั่วลูกชั่วหลานนี้จะจบลงเมื่อไหร่ ท่านจะช่วยหรืออยากไล่คนรุ่นใหม่ออกจากภาคการเกษตร วันนี้ประเทศไทยมีความจำเป็นที่ต้องสนับสนุน ให้คนรุ่นใหม่ช่วยผลักดันภาคการเกษตรไม่ใช่เพื่อ ความเป็นอยู่แบบพอเพียงแต่เพื่อความอยู่รอดของประเทศไทยท่านประธานครับพืชเกษตร5อย่าง ที่เคยผลักดันเศรษฐกิจภาคการเกษตรทั้งข้าวยางปาล์มอ้อยมันสำปะหลังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงเหลือมูลค่าเพียง 8.4 แสนล้านบาทหรือลดลงราว 3.9% ส่งผลต่อ คน 13 ล้านคนหรือ 32% ของแรงงานทั่วประเทศที่ต้องออกจากภาคการเกษตรมากขึ้นครับ รัฐบาลต้องสนับสนุนวัยแรงงานที่ยังอยู่ในภาคการเกษตรสนับสนุนงบวิจัยโครงการศูนย์บ่มเพาะโครงการสตาร์ทอัพ funding ภาคการเกษตรมี support program มีนักวิจัยมีนักวิชาการคอยสนับสนุนไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วเริ่มต้นด้วยภาระหนี้สินและมีการสนับสนุนให้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้น ท่านประธานครับ การมองปัญหาภาคการเกษตรแบบโรแมนติกจากมุมมองนักธุรกิจที่ขาดมิติด้านสังคมวัฒนธรรมไม่เข้าใจวิถีชนบทมองสังคมเกษตรแบบหยุดนิ่งไม่เห็นความเร่งด่วนของปัญหาโครงสร้างแรงงานที่ถดถอยนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด เป็นนโยบายโบราณซ้ำซากที่นำพาภาคการเกษตรวนเวียนอยู่ที่เก่ากับครม.สีเทาขอบคุณครับ